ทีมนั้นเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยว่าเรากำลังทำอะไร
มาดูกันนะครับว่าไก่เนี่ยมันจะจับยากขนาดไหน
อยากชนะนะใช่ไหมอยากกิน ตอนนี้นะคะเอาพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะแยกเขาพูดนะคะเอาพูดเลยค่ะ
ตอนนี้ครับ เออหมดเธอ
พูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ
โอเคตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่บนบ้านหนองสนมนะครับตำบลคำเตยอำเภอชัยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยอยู่บ้านกันแบบนานมากเนาะไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราไม่ออกจากบ้านกันแบบกี่วันนะประมาณ
ใช่ เออ ห้าห้าสิบกว่ากว่า
เฮ้ยถึงเหรอ
ถึง
หมายถึงน้ำมันรถนะมีขับมาจะหมดอยู่แหละ
อะไร ไม่ต้องพูด
มาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าร้อนเงินแหละเนาะเราก็อยู่บ้านไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยเนาะเราก็เอ้ยเรามาหาถ่ายคลิปดีกว่าเพราะว่าที่นี่เนี่ย่เป็นสถานที่ส่วนตัวเราก็ไม่ต้องใส่แมสนะคะเราไม่ต้องไปพบไปเจอใครนะคะแล้วเนี่ยเรามาถ่ายคลิปอะไรบ้างนะ
ร้อนเงิน ไม่มีอะไรทำ ใช ใช่ ไถนา
อ่าถ่ายนา
อ่า แต่รอบนี้นะฮะมาไม่ทันนะครับเพราะว่าตาทนเนี่ยเขา
เขาหวานหมดแล้วใช่
ไถอยู่ยังไม่หวานไถยังไม่หวานยังไม่หวาน
อ้าวเหรอ
ไถอยู่นะครับ
หายไปแล้วเขาหายเสร็จแล้ว
ใช่เขาไถเสร็จแล้ว
เอาก็เขาไทยแต่เขายังไม่หวานไง
เอาก็ยังไม่หวานไง
แล้ว
มะม่วงอะเต็มต้นไม้เลยนะ
แล้วเมื่อกี้
อะไร
เต็มต้นไม้เลย
แล้วเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่พูดว่าเขาเขา
มะม่วงเต็มต้นไม้เลย
เอ้ย อะไรแบบนึงเขาจะพูดกัน
เออ
ถามว่าจะแก้แค้นคนแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ก็มีมีมีแถวๆนี้แหละเออ
ใคร เขาหน้าตาเป็นยังไง
เขาแบบ อยู่แถวนี้อย่าเพิ่งบอกไงเดี๋ยวเขา
กลิ่นตัวเขาเป็นยังไง
โอ้เดี๋ยวเขารู้ตัวเดี๋ยวเขารู้ตัว
กลิ่นตัวเขาเป็นยังไง
โอ้
ปุ้มอะไรบุ้ม
แรงไง
พี่ฮาร์ดเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งบอก
โอเคไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ยังไม่บอกนะ
เอ้ยลืมแนะนำนะคะทุกคนอาจจะเห็นหลายคลิปแล้วนะคะนี่ชื่อชื่ออะไรชื่อมี่นะคะเดี๋ยวเรารู้จักกันจริงป่ะเนี่ยชื่อมี่นะคะเป็นเป็นเป็นคนใต้ไหนแรงแรงแรงใต้กันดิแรงใต้กันดิ
ครับ แรงได้ไหมน้อง
โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะทำคลิปอะไรเราจะเสิร์ฟความสนุกให้ทุกคนในรูปแบบไหนนะคะเราไปรอดู
ครับ ใช่
กันเลย แน่นอนว่าถ้าเรามาอีสานเนี่ยเราก็ต้องทำอาหารอีสานนั่นก็คือคืออะไร
ใช่ ต้มซั่วไก่
พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าต้มซั่วซั่วซั่วไก่เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าจะไม่แบบไปซื้อไก่เนาะเพราะว่า
ซั่วไก่ อ่า ใช่ไม่ซื้อไก่
ที่บ้านเราอ่ะมีไก่อยู่แล้วแล้วเราเนี่ยจะมาจับไก่มาทำกินเลยนะคะแบ่งทีมนะคะจับไม้สั้นไม้ยาวนะคะใครที่ได้ไม้อันเดียวกันเนี่ยก็จะได้อยู่ทีมเดียวกันแต่พวกเราเนี่ยที่เป็นเด็กโตเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนจะแบ่งเป็นสองทีมทีมละสามมันก็จะขาดอยู่คนนึงใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยมีตัวแถมคือน้องเค้กนะคะน้องที่ยโสเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีฮาวายอีกคนนึงนะคะที่จะเป็นตัวแถมที่โชคดีของทีมนั้น
อ๋อ ใช่ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฮ
อะ
ตัวแถมหรือตัวภาระ
ตัวพาแถม
อะไรวะ
เอ้ยทีมเราจะได้แล้ว เย้ โอ้โหโคตรได้เลยเว้ยเฮ้ย
ทีมเราโดนโกงค่ะ
ดู
นี่คือหลักฐานนะคะ
นี่
นี่คือหลักฐาน
นี่ ตกน้ำนี่
ผมโดน
ไม่ค่ะไม่พูดค่ะ
ที่ผมโดนผลักตกน้ำ
ครับได้เลยเราอุ้มไก่มาด้วยความแบบได้ไก่แล้ว
โอ้ครับอย่าไปเชื่อเขาครับอย่าไปเชื่อไม่อย่าไปเชื่อ
โอ้ใช่ไหมอย่าไปเชื่อครับอย่าไปเชื่อ
ใช่เห็นไหม
เอาไว้ใครได้ใครได้ไก่ใครได้ไก่
พี่นัท
เอาไว้ได้ไก่เปล่า
ได้ไก่
หมดแล้วไม่ได้ช่วยทำอะไร
อันนี้ก็เป็นคุณยายดาวเรืองนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าทำมาหลายคลิปอย่างเช่นคลิปน้องงัวคลิปเอ่อหนูนาอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผมสนุกมากส่วนคลิปนี้ก็ให้ยายดาวมาทำต้มซั่วไก่นะครับอ่ะอ่ะ ตะไคร้ตะไคร้ต้มไข่ก่อนสิ
ใส่ข่า
ตะไคร้พันยังเนี่ย
โอ้ยพันบ้านเฮานี่ล่ะ
พันบ้านเฮา
เออ
ปลูกเองสิ
อืมยายปลูกเอง
โอ้ปลูกเอง
ข้ากับปลูกเอง
คือบ่ชื่อ
โอ้ยบ่ซื้อเลยเนาะปลูกกินเป็น
อ๋อปลูกกินเป็น
ผักบ้านเฮา
อ๋อที่ใส่อัน
นี่ก็ใบม่อน
ใบม่อน
เออใบม่อนกินแล้วแซ่บ
ใบมอนคือใบอะไรใบมอน
ใบม่อน
อันนี้คือผักแพรวใช่ไหม
เออผักแพรว
โอ้เอาผักแพรวใส่ไปเห็นหยัง
เอ้ยใส่มันหอมแต่น่ะสิว่าต้ม้ซั่วว่าถ้าต้มซั่วก็
โอ โอ
นี่ก็ใส่ไก่น้ำเดือดแล้วโอ้ตายโอ้
้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
หากินหัวเอ้ย ขาดลำไร จังแล้วไว้
อ่ะไม่ได้อันนี้ใส่เปื่อยแล้วบอก
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วอ่ะใส่ใส่หยังต่อ
ใส่หอม
ใส่หอมอันนี้ใส่ผักแพรวกันแม่นบอก
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วผงนี่จะเป็นแบบละเอียดเลย เป็นผงๆเลย
มันมีที่ไหนมันไม่มี
อันนี้มันไม่เหมือนกันอันนี้ป่น มันไม่ละเอียดไง
ป่นก็แปลว่าละเอียด
ป่นก็คือป่น
โอ้ย
ละเอียดคือละเอียด
ป่นกับผงก็เสียนเดียวกันนั่นล่ะพริกคือกัน
เออ มันบ่แมน
มันไม่ใช่ยังไงอธิบายให้เข้าใจสิ
อ่ะป่นเนี่ย คือความหมายคือป่นไม่ละเอียดหรอกแต่พริกเนี่ยพริกอันนี้มันป่นไม่ละเอียดเขาเรียกว่าพริกป่น
ผงได้บานนี่ ผงได้บานนี่
ส่วนส่วน
ไม่มีใครฟัง
โอ้ย
อ่าเสร็จแล้ว
อ่า
โอ
อ่าเสร็จแล้วอ่า
้ โอ้คือหอมแท้
อ่าดู
อันนี้เราก็จะมากินต้มซั่วไก่กันนะครับผมส่วนคนแพ้นี่ก็กินไข่ต้ม
ใช่ คนแพ้นี่ก็ไม่ได้กินไข่นะคะ
ต้องกินไข่ต้มนะครับ
คนแพ้ก็ไม่ได้กินนะคะ
เออโอ้ยโอ้อยากกินนะสิ
ใคร
อ่าเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ พี่ก็ได้กินอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งแล้วมาชิม
มันไม่ได้ไม่ได้ปิดคลิปด้วยแล้วล่ะสอนไหม
ว่างเลย
ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืม
กด subscribe
กดซับตะไคร้ไฟเลิศพร้อม
เอาเป็นสิเอาให้นางพักอีเลิศ
เอาฟ้องบอกว่าเอาไปเลยซับตะไคร้ใส่ไฟอีเลิศพร้อม
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มีมุกเนาะพัฒนาบ่ โอ้ยเนาะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระลิ่งตุ้งลิงตุ้งลิงและอย่าข้ามตูดเพื่อให้เป็นค่าขนมเพื่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายไม่ย่ายบายบายกล่องดู
บ๊ายบาย
บาย
มือไม่ยาย
ซื้อน้ำแข็งกันนะพี่เฮ
ตอนนี้นะคะเราก็ให้เฮอนะคะไปซื้อน้ำแข็งแล้วนะคะทีมนั้นเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยว่าเรากำลังทำอะไร เราจะเอาน้ำปลานะคะใส่ในแกง <laughs> ออกไป เอ้ยสีมันก็ได้อยู่นะ นี่นะคะได้แล้วมันก็สีคล้ายๆของจริงอยู่นะ ชิม <coughs> ว้าวเค็มจริงให้กินแกล้งๆเป็นว่าเอ้ยมาชิมให้ทีมที่ชนะมาชิมนะคะ เราดูกันเลย
ครับผมเนี่ยเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะเป็นเอ่อ ต้มซั่วไก่ฝีมือของคุณยายดาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย
อืม น่ากินจังเลยอ่ะ
อ่ะนี่ลองชิมเลย
เอ็มซ่อนเลยไม่ซ่อนอ่ะ <laughs> เกลียดเกลียดอ่ะ
อ้าว เป็นเค็มชิบหายเลย พี่เฮ
แล้วบอกต้องตาคำมีป่า
รู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างคะอร่อยอร่อยรู้สึกไงบ้างคะ
ฮะ คันคอเลย
เล่นที่เพลินนะเราเนี่ย
ถึงว่าให้ไปซื้อน้ำแข็งถึงว่าให้ไปซื้อน้ำแข็ง
เค็มมากเลยถึงว่าให้ไปซื้อน้ำแข็ง
ไม่ทำอะไรเลยเราทำเค็มเองเปล่า
ใช่ปะ เขายังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ ใส่ใส่แค่นิดเดียวเอง
ค้างขึ้นน้ำไม่ได้นะครับ
เร็วเร็วเร็วแป๊บมาแล้วรีบดึง มาแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมาแล้วมาแล้ว